สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนาเวลาอัดก็ประมาณ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ต้นสัปดาห์เราเริ่มด้วย Time Frame Week เลยแล้วแล้วกันนะครับ ก็ สัปดาห์ที่แล้วเป็นแท่งแดงนะครับ เป็นกึ่งกึ่ง Marubozu เนาะแต่ว่าไซส์มันเล็กกว่าของสัปดาห์ก่อนหน้าครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้าเรามองว่ามันคือการ break out ออกจากกรอบการพักตัวใช่ไหมแล้วก็สัปดาห์นี้ก็เลยมองว่าเป็นการย่อเออสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมองว่าจะเป็นการย่อตัว เพื่อจะขึ้นต่อใช่ไหมแต่ว่าทั้งสัปดาห์เขาซึมลงทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ลงมาที่แนวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ผมวัดผิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาวัดจากนี้ขึ้นมาปึ๊บเห็นไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค้างอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนจบสัปดาห์ เปิดมาวันนี้ก็กระโดด gap ขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไม่ได้จริงๆเนาะก็ขึ้นแล้วก็ทิ้งลงมานะครับ ยืนไม่อยู่ เออก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ สาเหตุก็น่าจะเป็นความขัดแย้งของ อิหร่านกับ อิสราเอลนี่แหละเนาะแต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงยืนไม่อยู่นะครับเดี๋ยวไปลองดูกัน ก็ไปดูใน time frame day ต่อเนาะใน time frame day เนี่ยมันเป็น sideway up นะครับ ที่เราคุยกันไว้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นโครงสร้างราคาขาขึ้นอยู่นะ ยังไม่เสียทรงนะ ยังมี break of structure ได้ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งใช่ไหม ดังนั้นแผนเราก็เลยบอกว่าเรารอ buy ในโซนนี้อันที่ หนึ่ง ก็คือโซนที่มันเป็น demand ซึ่งเปิดดูจากสัปดาห์ที่แล้วได้เนาะ outlook ยี่สิบ อ่ะ อันนี้นะครับ ก็โซนนี้มันเป็นโซน demand hidden demand ของ day เนาะก็เป็นแนวรับที่เราให้ไว้นะครับ ถ้าไม่หลุด สามพันสามร้อยสี่สิบ ก็มอง rebound เนาะโดยที่เราไปดูใน time frame เล็ก เราก็บอกว่าใน time frame สิบห้า นาทีมันมีอาการ นี่เนาะอันนี้เนาะของเมื่อวันศุกร์นะครับ เราบอกว่ามันมีการ change of character ใน สิบห้า นาทีนะลงมาก็มีโอกาสซื้อตรงนี้นะ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมที่เราให้ไว้เป็น demand สิบห้า นาที ลงมาเจอสัญญาณ engulfing ก็ buy ขึ้นไปนะครับ ปรากฏว่ามันไปจบแท่งแค่โซนนี้เนาะเออจบวันนะครับ เช้ามาโดดขึ้นนะ แต่ก็ยืนไม่อยู่เห็นไหม ขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปได้เยอะนะ สามพันสี่ร้อย เป็นแนวต้านแล้วด้วยเนาะหน่วยจาก high เดิม high ประมาณนี้เนาะเออ ก็ยืนไม่ได้นะครับถ้าสิ่งที่เราดูว่าทำไมยืนไม่ได้ก็คือ ลองมาดูกันเนาะ ดูย้อนกันนิดนึงนะ ผมขอใช้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นี่จะเห็นภาพชัด หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย มัน break of structure ไม่ได้เนาะ ขึ้นไปแต่เข็มยืนไม่อยู่นะครับไปปิดเหนือ high สำคัญไม่ได้เนาะ สามสามแปดศูนย์ ที่เราให้ไว้นะครับ บอกว่าถ้าอยากจะขึ้นจริงๆ ขาลงจะจบเนี่ย จะต้องขึ้นไป break of structure ของชุดนี้ให้ได้นะครับ ไปยืนให้อยู่ ซึ่งมันเพิ่งมาเบรกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เนาะ นี้ทำยังไงเราก็ต้องตีและเราก็ต้องตีโครงสร้างราคามา แต่ตรงนี้มันจะทำให้เราสับสนนิดนึงนะครับ ตรงนี้เพิ่งจะยืนยันการเบรกใช่ไหม แต่ว่า high ที่เราจะต้องตีเนี่ยจะต้องยก high ไปไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่า high นี้มันขึ้นโดยทำสูงกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวที่ confirm change น่ะมันคือตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะ Confirm change คือตรงนี้ แต่ว่า high ที่จะไป map เนี่ยต้องไป map ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้โครงสร้างนี้แล้วกัน ถ้ายังวิ่งอยู่ในกรอบนี้ ถือว่ามันยังคงเป็น moment ของการพักฐานเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันทิศทางไม่แน่ชัดนะ มัน change of character จริง ถูกไหม ตรงเนี้ยเออตรงนี้ต้องใส่เป็นเออ change of character เนาะของ เอช วัน อ่ะ ตรงนี้มัน change จริง แต่อะไร แต่เหมือนจะยังยืนไม่ได้เนาะ คือถ้า change ตรงเนี้ยทำให้เกิด high นี้ใช่ไหม เราก็ต้องดูละหลังจากนี้ถ้าจะกลับตัวจริงต้องไป break high นี้เนาะ แทนที่จะเป็น high ที่มันเบรกถูกไหมอันนี้คืออาจจะสับสนได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ confirm เนี่ย high นี้เป็นตัวเบรกเนาะ แต่ว่า high นี้ด้านสูงกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องยก high ไปที่ตัวสูงกว่า แล้วก็ถ้าอยากจะ B O S อีกครั้งหนึ่งอ่ะ จะต้องไป B O S high บนเนาะ แปลว่าหมายความว่าไงแปลว่าปัจจุบันเนี่ยมันคือการขยายกรอบของการพักฐานเนาะ มองได้เลยว่าตรงนี้มันจะเป็น sideway เนาะ เพราะว่า change of character แล้วกว่าจะขึ้นไปยืนข้างบนเนี่ย จากการ confirm break สามพันสามร้อยแปดสิบ ต้องไป confirm break สามพันสี่ร้อย นะครับ ถึงจะยืนยันเป็นฝั่งขึ้น อ่าลองลองนึกภาพตามไปก่อนเนาะ อ่า ดังนั้นแผนแล้วเป็นยังไงดี ผมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็น sideway แล้ว ถ้าอยากจะ buy เนี่ยมันมีโครงสร้าง buy เหมือนกัน เพราะว่าเราดูตามเนี้ยมันคือ เออ อันนี้เนาะ break high ขึ้นไปได้อะตรงนี้ยืน high ลงมาก็อาจจะมองแถวแถว คิว เอ็ม เนาะ แนวที่ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สามสามสี่ห้า ที่เราบอก อาจจะรอ buy แถวนี้หรือ หรือมองด้านล่างไปเลยนะครับ ซึ่งเราบอกไปแล้วว่าถ้าหลุดอันนี้ไปรับด้านล่างที่เอ่อมีแนวสำคัญอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ของ day ใช่ไหมที่เราตีไว้นะครับ ตรงนี้เนาะ demand ของ day คืออันนี้ แนวนี้นะครับ ก็เป็นแนวสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอรับแถวๆประมาณ สามพันสามร้อยสิบ ดูดีกว่านะครับ ดูดีกว่า ก็เป็นแนวที่เราให้ไว้เมื่อวันศุกร์นี่แหละ ตรงนี้เนาะ สามสามสามศูนย์เก้า ถ้าจะมีก่อนนั้นก็จะมีอันใกล้ก็ด้านบนนะครับ สามสามสองห้า เนาะ เป็นกรอบบนของ demand เพราะนั้นถ้าเกิดว่าหลุด สามสามสี่ศูนย์ เนี่ยเป็นรอ สามสามสองห้า หรือ สามสามหนึ่งศูนย์ เลย ส่วนถ้า ขึ้นไปด้านบนเนี่ย เอาจริงๆคือมันยืนไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันพยายามจะขึ้นมาเมื่อเช้ารอบหนึ่งเนาะ รอบตอนนี้นะ ตอนนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ยมันเหมือนยืนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการ ติดแนวต้านที่มันเป็น trend line ชุดนี้นะ ถ้าผมตีก็จะเป็นชุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าถ้าจะ buy แถวแถวด้านบนเนี่ย ผมว่ารอเขา break out ก่อนนะครับ ก็จะเป็น concept เดิมเนาะ break out ตรงนี้ขึ้นมาให้ได้ก่อน ถ้าสวยคือหลุด สามพันสี่ร้อย ขึ้นไปเนาะ ย่อลงมาหาจังหวะเพื่อจะ buy จังหวะเนี้ย ถ้าจะ buy โซนบนเนี่ยแถวนี้สวยกว่า ส่วนถ้าไม่ไม่ buy โซนบนเนาะ ก็มองหาจังหวะ buy ด้านล่างนะ ซึ่งตรงเนี้ยยังใช้ได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเขาสามารถ CHoCH ทำให้เปลี่ยนทิศทางได้ใช่ไหม โซนนี้ยังคงมีนัยยะอยู่นะครับ ผมว่ามันยังใช้ไม่หมดนะ ก็ประมาณ สามสามสี่ห้า นี่แหละ อันเดิมนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีก่อนหน้านั้นไหม มันถูกส่งขึ้นมาใหม่เนี่ย มันมี demand สร้างให้เราอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีชุดนี้เนาะ ซึ่งตรงเนี้ยมันลงมาย้ำอยู่หลายรอบนะครับ ตรงนี้เนาะ มันย้ำอยู่หลายรอบ มันสร้างฐานเนี่ยขึ้นมาทำให้ CHoCH ได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องเป็นแนวนัยยะเช่นกันนะครับ ให้ไว้ด้วย ปึ๊บ แปลว่าแนวรับเพียบ แปลว่าอาจจะมองมุมนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าต่ำลงมาต่ำจาก สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ลงมาแนว สามพันสามร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นโซนซื้อที่คุ้มนะครับ เพราะ stop loss ที่ low ใช่ไหม อ่า ก็จะมี upside ที่วิ่งขึ้นด้านบนได้เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นผมมองแบบนี้นะ ผมมองแบบนี้ว่าแนวซื้อเนี่ยประมาณนี้ สามสามห้าศูนย์ สามสามสี่ห้า หลุด สามสามสี่ศูนย์ ยอมหลุด แล้วก็ไปรับอีกทีเริ่มรับ สามสามสองห้า สามสามหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า รับอยู่ประมาณนี้ ต้านก็นี่เลยนะครับ ยังไงก็ต้องใช้แนว trend line ชุดนี้ไว้ก่อน เป็นแนวต้านนะ แล้วก็ต้านถัดไป สามพันสี่ร้อย หลุดขึ้นไปเนี่ยจะมีประมาณ สามสาม เอ้ย สามสี่ ชุดนี้คือ สามสี่สองศูนย์ นะครับ สามสี่สองศูนย์ อ่ะ เพราะฉะนั้นแนว นี้ประมาณนี้นะครับ แปลว่าไอเดียแผนหนึ่งก็คือ รอ break out buy ที่สองคือย่อลงมา buy แถวนี้ อ่า ขึ้นมาคาดหวังตาม ที พี เหล่านี้เนาะ ก็เป็นแผนสอง ส่วนแผน short เนี่ยจริงๆผมมาไลฟ์ใช้ไปนิดนึงเนาะ มันก็คือต้องแถวนี้แหละด้านบนก็คือประมาณ สามสามแปดศูนย์ นี่แหละ เป็นแนว short ถ้าเกิดว่าชุดนี้ใน สิบห้า นาทีเนี่ย มันปิดแบบนี้ใช่ไหม มันเด้งขึ้นมาก็เป็นแนว short นะ ที่ราคาเดิมนะครับ สามสามแปดศูนย์ ตรงนี้นะ เป็นแนว short เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเดีย short ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ปึ้ง แล้วก็คาดหวังลงไป test เป็นสีชมพู อ่ะ อันนี้นะครับ เออ ถ้าเราก็ดูแล้วกันว่าลงไปได้ถึงแค่ไหนเนาะ มีโอกาสลงไป test ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ เลยนะ บอกตามตรงเพราะว่าโครงสร้างราคามันซึมลงมาตลอดนะครับ ขึ้นไปไม่ได้เลยมีแรงขายตลอดเลย อ่ะ วันนี้ แอบยาวนิดนึงนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ